สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้ถอพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ห้วยจางครับ ต่องวดปู่กะเพิ่นกะ ให้ไว้เนาะครับ FC ครับผมวันนี้เมื่อนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะว่าปู่เพิ่นมี ฟันเอียงเพิ่มเติมอีกบ่ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง ทางช่องเป็นแนวทางสื่อเนาะครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกับผ่านกันมักกันชอบกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับผมนะครับเนาะ หน่อยขอกำลังแรงใจหน่อยนิดนะครับเนาะ FC ครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ FC ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจสู่ต่อไปหาเลขเด็ดเลขดังฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนครับเอา เพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร ใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยเลยครับเด้อ FC ครับผม ปู่เพิ่นมีธุระมื้อนี้จากด่วนจักหน่อยครับ FC ครับผมขอเวลาจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวปู่เพิ่นจะออกมาเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผมเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็สิเดินทางไปเลยเพิ่นมีธุระติดนิมนต์ครับมื้อนี้ครับ เลขแนวทางครับ ไป FC ครับผมไปหาปู่เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นกำลังนั่งท่าอยู่ เตรียมสมุดดินสออยู่เด้อครับ FC ครับเมื่อกี้นี่ เโอ้ เปล่าน้ำปูไหลหอบแหกๆ
โอ้ เศร้าหาภาพพี่น้องท่านหนึ่ง
เออ
มีธุระไป
ปูมีธุระพี่น้อง
โอ้ครับผม ติดนิมนต์บ่ปู่
ไอ้พี่นิมนต์
นิมนต์เพิ่นนั่น
อืม อืม
เพิ่นตายเมื่อวานนี่
โอ
โยม้เพิ่นเสียชีวิตตาย
โอ้ครับผม
เกือบมาบ่ทันพี่น้อง
ไปสิได้ไปส่งสการ
ครับ
ไปสวดมาติกา
อ๋อครับผม
เพิ่นก็มาหับไปสวด
อืม
ในบ้าน
ครับผมอืม
สิประมาณก่อนเที่ยง
โอ้ยใกล้แล้วตัวนี้นะ
ก็สิ ศพออกหลังเที่ยงพอดี
ครับผมอืม
ย้ายจากบ้านไปเมรุ
ครับ
ครับผม
ครับนมัสการนะครับปู่ ครับผม
สาธุเจริญพร
ครับผม
ทุกคนทุกท่าน
นมัสการครับผมเนาะ
ครับ
ติดตามแนวทางปู่ห้วยจางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะเป็นจังไดงวดนี้พี่น้อง
มีหมานกันบ่น้อ
อืม
เป็นได
งวดที่แล้วว่างหัน
ว่าหันกับบ่เรื่องฝันอยู่
ครับ
ครับ
กับมหาเฮงน่ะ
ครับ
ผู้ฝันว่าพระสามรูปนางเฮียงกันเขาตี
อ่า
อืม
บ่นะ
อื
ตี
ม
เออ
บ่เส้นนี้
เออ
คุยกันเนาะ
ครับผมอืม
อืม
สิตีเอาบ่นะ
เออ
อืม
โอ้กับเข้าของตรงนี้เนาะ37เนาะ
นั่งเฮี้ยงกัน
เออ
อืม
อืม
อันที่ฝันว่าเห็นเลขเนาะ
อืมครับ
ครับผม
เห็นเลขแล้ววันนี้เรียกว่าหลังจากเห็นเลขแล้วพระมานั่งเฮียงกันสามรูป
ครับ
ครับผม
มีพระ อยู่บ้านใหญ่ รูปหนึ่งพระในบ้านรูปหนึ่ง
อืม ครับ
ปู่รูปหนึ่ง
อืม
นั่งเฮียงกันเอ๊ะคิดอยู่เด้3773เด้อเนี่ยนะสรุป
<laughs>
บ่กล้าบอก
อ่า
ขันเว้าไปมันก็สิหลายเนาะ
สิหลายตัว
แต่ว่าก็เว้าอยู่เด้
ครับ
คำว่าตีเป็นเลข
แม่นอยู่
เว้าอยู่ว่าพระนั่งสามรูป บ่ตีเป็นเลขแต่ว่างวดนี้มันฝันมาสองครั้งแล้วเด้ ฝันมาสองครั้ง
อ่า
ตั้งแต่วันที่17ฝันทีหนึ่ง
ครับ
โอ้
โอ้หลังเหล็กออกเลยตัวนี้
แม่น17นะฝันทีหนึ่ง
ครับอืม
กับเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝันคุยกัน อันว่าเรื่องฝันวันที่17ก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
จำได้หมดอยู่ดอกว่าบ่ยาว
อ่า
อืม
ฝันน้อยๆหนึ่ง
อืม
ฝันว่าไปงาน
ครับ
นั่นน่ะเป็นงาน เขาเจ้ากินอิหยังกินสนุกสนานกันนี่ล่ะ
ครับ
โอ้งานรื่นเริง
แม่น
อืม
กินเหล้าร้องเพลง
อืม
โอ้
กินเหล้าร้องเพลงโลด โยมมีผู้หญิงมาขอเงินปู่ซั่น
ครับ
ครับ
ขอเงินปู่โอ้ยขอเงินแหน่ซั่น สิไปซื้อเหล้าซั่นเนี่ย
โอ้
โอ้ยบ่มีดอกเงินเนี่ยมีเงิน20 บาทหนึ่งซั่นน่ะ
ครับ
บอก มีเงิน20 บาทใบเดียวเนี่ยซั่นน่ะ
อืม
20 บาทใบเดียวเอาบ่ละเงิน20 บาทเอาซั่นยังว่า
เออ
เงินก็ขาดเด้ขาดบ่แม่นขาดเหมือนเด้ขาดแวกนะ
เออ เออ
เงินใบ20เก่าๆเด้ใบสมัยนี้ล่ะไปแข็งๆน่ะ
ครับ อืม
ครับ
ขาดซีกออกมาเอาขาดก็เอาว่า เอาอยู่ยังมันมีหน่อยมี20 บาทเอาอยู่
ครับ
เอาอยู่20 บาทก็เอา
อืม
ก็ว่าก็เท่านั้นล่ะฝัน กระจกออกมาเบิ่งว่าเงินก็ขาดเอาอยู่บ่
เออ
อืม
ก็ให้หน่อยแต่ยังว่าอยู่เอามันมีเท่านี้ซั่นนี่
<laughs>
มันมีเท่านี้ซั่นน่ะ
เออ
อืม
ที่เอาบ่เอาบ่เอาก็
ผู้เอา
บ่เอาตัวซั่น
เออ
เอายังว่าอยู่
อ่า
อืม
อันผู้หญิงน่ะม่วนนะม่วนเมาเหล้า
ครับ ครับ
อ่า
ในฝัน
เออครับ
ได้ที่แล้ว
อืม
ได้ที่แล้วบ่ได้เรียก
อืมตัวได้ก็เอา
อืม
แต่เท่าไหร่ก็เอา
อะติ
ครับผม
อืม
แต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าโศกันเรื่องเลขนี่ล่ะ
โอ้
กับกลุ่มในวัดนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ญาติโยมในวัดนี่ล่ะ
อ่าอ่า
โศกัน โศกันว่าผู้นั้นว่าเลขตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้อยู่
อืม
อืม
อันเป็นลาง
ครับ
ครับผม
ๆ ผู้คนน่ะจักเป็นผู้ใดนี่
โอ้หลายว่ะต่อ
อืม
หลายต้องจำได้ผู้เดียว
ครับ
อันที่บอกน่ะผู้เดียวเพิ่น
อ่า
เลขน่ะมันก็ ถามเพิ่นว่า เลขมันสิออกตัวใดน้อ
อืม
อืม
เลขเพิ่นฝันนี่แนวเว้าเรื่องเพิ่นฝันเนาะ
ครับ
ครับผม
เมื่อวานนี้เว้าเรื่องเลขหลวงพี่เพิ่นฝัน
อืม
เพิ่นฝันจังซี่ เพิ่นฝันว่ามีผู้มาเขียนเลขให้เพิ่นใส่กระดาษขาวๆเลข3น่ะมัน3ตัวเฮียงกันเลย
อืม โอ้
เป็นต้อง3น่ะในกระดาษ
ครับ
ขาว
โอ
อืม้
แล้ววันนี้วงกลมเลข3ตัวน่ะเลข3 3ตัวน่ะเอาปากกาแดงว
ครับ
งกลมมุนลุนเลย
อืม
กลมงามขนาดเพิ่นว่า
อ่า
โศกันนี่เนี่ยเว้ากลางเว้นเด้
เออ
อันเว้าความฝันเพิ่น
ครับ
ครับ
หลวงพี่อยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
มื้อแลงมาเมื่อคืนนี้ปู่เราฝัน
อืม
เอ๊ะเลขหลวงพี่ฝันมันสิเป็นตัวใดหือซั่น
เออ
อัน3 3ตัวแล้ววงกลม
อ่า
เออ
เอาสีแดงวง มันสิเป็นตัวใดเนาะคุยกันเนาะ
อืม
อืม
ในฝัน ผู้หนึ่งว่าตัวนั่นตัวนี้
อ่า
หลายตัวมีผู้หนึ่งว่าพอทำเพิ่น
อืม
พอทำที่เพิ่นอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ทำเพิ่นว่า เลขมันก็33กับ39ตัวซั่น
เออครับผมอืม
เพิ่นว่านะ เพิ่นว่าเท่านี้
อ่า
อ่า
อืม
มันที่เป็นตัวใดก็เป็น33กับ39ตัวท่านเพิ่นว่า
อืม
นี่น่ะในฝัน
อืม
อืม
แล้วมื้อเช้านี่ก็
อืม
ทำวัดแล้วก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
ครับ
อืม
วงสีแดงดิ
ครับ
อ่า
วงกลมมุนลุนเลย
อืม
วงซั่นล่ะ เนี่ย อันนี้มีผู้เขียนใช้กระดาษยื่นให้เพิ่น
ครับ
แล้ว ปู่มาฝัน
อืม
ว่าได้เว้ากันแล้วบัดนี้ ในฝันมาพิจารณาเลขตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ตัว3 3 3ตัว
อ่า
เอาวงกลมเอาสีแดงวงนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ถามผู้ใดผู้ใดก็ว่าโตนั่นโตนี่ หลายโตแล้วโอ้ยบ่แม่นดอกซั่นคุยกัน
อืม
ผู้พอทำเพิ่นผู้เพิ่นนั่นมาเที่ยวมาอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอามันก็33กับ39ตัวเพิ่นว่าน่ะ
อืม
สิเป็นตัวใดเป็นไปอะไรเป็นบ่
เป็นบ่แม่นตัวอื่นน่ะเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืม
คือแปลเพิ่นแปล
เพิ่นแปลให้นะเพิ่นว่าเพิ่นแปลให้ปริศนาว่า
เพิ่นแปลปริศนาออกมาแล้ว
มันก็เป็น33กับ39ตัว
ครับ
อ
อืมื
ม
เพิ่นว่าซำนี้
อืม
ในฝัน
โอ้ในฝันน่ะกับแปลของท่าน
แม่นแปลจังซั่น
ครับเพราะว่าสะ
เพิ่นแปลให้นะ
คัดเป็นไรสูตรคูณกับ339แล้วเนาะ
แม่น 33เป็น
เนาะ
ครับผมอืม
ง่ายๆติ
9 แล้วก็3มันเลข3ตัว
เออ เออมันเลข33กับ339ครับผม
เพิ่นลบบ่ว่าอันวงกลมแดงเพิ่นบ่เอิ้นบ่เอ่ยศูนย์ขึ้นมาเด้
เออ
เออเพิ่นบ่ว่าศูนย์เด้อติ
บ่มีว่าศูนย์
อืม
เพิ่นมีแต่ว่ามันก็33กับ39ของตัวเพิ่นว่า
โอ้มันก็มีโอกาส30นี่ก็ได้คือกันนี่แหล้วเนาะ
แม่นมันวงแดงแม่วงกลมแดงเป็นศูนย์
เออ เออ อืม
ปู่ก็เลยตีไป30นำเด้
ครับผม
อ่า
ปู่น่ะตีไป30 03นำ33ตัวน่ะมันเป็นบวก
อืม อืม
แม่นบ่
ครับเป็นคูณ
บวกกับคูณนี่ก็เป็น 9นะ
ครับผม
เนี่ยปู่ตีซำนี้ พากันตีแล้ว
อืม
ไปฝัน
อ่า
ปู่น่ะตีไว้แล้ว
อืม
ไปฝันตื้มเมื่อคืนนี่
โอ้
ประมาณตี 2แล้วล่ะ
ซ้ำกันกับย่ำความฝันตัวนี้
แม่นย่ำความฝันเพิ่น
ครับผมอืม
คุยกันกลางเว้น มื้อเช้านะมื้อเช้าวานคุยกันแล้ว
อืม
มาย่ำไม่ฝันมาย่ำความฝันเพิ่น
ครับ อืม
มาถามกัน ว่าความหมายของฝันเพิ่นนี่เฮาตีตัวใดหั่น
ครับ
ครับผม
อืม
ผู้ใดก็ตีตัวอื่นมานี่มีพอทำผู้เดียว
อ่า
อืม
เพิ่นตี33กับ39ตัวเพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นว่าซั่นเนี่ย
ครับ
ครับผม
แต่วงกลมเนี่ยมันเป็นวงกลมอ้อมเนี่ยมันเป็นตี30นำ
โอ้ครับขามาบังไว้
มาบังไว้อาจจะมาบังไว้
อืมครับผมอืม
เป็นปัญหาอยู่เด้
แม่นครับผม
นี่ปัญหามีอยู่ตัวให้มันเลขอยู่ให้มันปัญหา
ครับผม
เป็นปริศนาหน่อยๆเนาะปู
นี่ ตีสำนั่นล่ะ
ครับ
เลขที่ได้คือเท่านั้น
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นตีความฝันให้แล้ว
ครับ
เมื่อเช้านี่ก็เว้าอยู่
ครับผม
โอ้เมื่อคืนนี่ก็ฝันนี่ล่ะโอ้ยเพิ่น
อ่า
ฝันว่า
อืม
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่เตี้ยเนาะ
ครับ
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่เตี้ย
อืม
โอ้หลวงพี่เรียกหลวงพี่ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ผมบ่ฝันว่าพ่อใหญ่เตี้ยตีเลขที่หลวงพี่ฝันให้
เออ
พ่อใหญ่เตี้ยแล้วก็ตี33กับ39 ในฝัน
ครับ อืม
ในฝันมาย้ำความฝันเนาะ
ครับ
เนี่ย
อืม
ในฝันมาย้ำความฝัน
เออ ซ้ำเพิ่นมาย้ำให้หันแหล้ว
แม่นซ้ำเพิ่นย้ำให้คิดว่า
ครับอืม
มันออกหลวงพี่แล้วมาเข้าหาปูนบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นผู้เริ่มฝัน
อืม
เพิ่นมาเว้าสู่ฟัง ปู่เลยมาฝันตื่ม
ครับ
ครับผม
อืม
เพิ่นอาจจะมา เพิ่นได้ยิน